แม่ไม่เคยปล่อยเพื่อนนะกูไปโหลดบางที
อีหลีติลูกมาลาวังซะอีหลีติเบอร์ผมเขาให้อยู่นั่นน่ะ เห็นบอก
คิดฮอดแม่ครับ
เป็นหยังก็คือได้หนีจากวงไปหยังให้ถามร้อง
มันไรหนีจ้า
เพิ่นบ่ได้อะไรหนีเพิ่นมาเจ้ามาลักขนของยามมื้อคืน
มันมีแต่ลกกระดังมาแล้วสองคนมันมาอยู่น้ำแล้ว
มันเบื่อกันดูโพดเพราะมีเงินให้มันยืม
เออเออได้ยินไป
เอา
เออ
มาน้ำพวก
เออปีหน้าสิได้มาบ่สนะ
เนี่ย
สิให้เพิ่นสิให้มาอีกบ่สนะคือว่า
จ้ามันต้อยมาแล้ว
โอ้ทีนี้ก็มาสิเฮ็ดวงอีหลีติ
แต่เงินถูกฮะอันนี้ง่วงกูกับบะมี่อยู่
คือว่าไปซื้อเหล็กมาแล้วสนะเหล็กเฮ็ดท้าฝ่ามาเหล็กไงเถอะ
เล็กเล็กเห็ดขอกเว้ย
เหล็กเฮ็ดของมาเหล็กไงเถอะ มาลารับบ่คันมาสมัครอีกเสียมาบ่เสียเอาบ่ถ้าไม่สีมาสมัครระเบียบอีกเอาไหม
กูบ่มา
เออเอาอีกบ่
ไอ้หมอบอกว่าอะไร
เออ
ที่ไปอะไรออกแม่บอกว่ามาบอกมา
ไม่บอกว่าวันนี้มาตั้งใจจะมาอะไรนะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้บอกกันยังว่ายังเกาะเสียมาหอมแก้มใครเกาะ พ่อแมนซ้ำจะมาหอมแก้มใคร
ไอ้บอล
เออ
ไม่ได้เขา
เออเออฟอสฟอสฟอสเออเอออันนี้
ไม่ได้เขา
เพราะว่านี่บอกว่าสิมาหาฟอสสิมาหอมแก้มว่าสั่นลองดูหอมกอดมันจะบาดว่าที่หอมบ่เออ
เฮ้ย
เรายังไงเอาฟอสมาคือบอกลูกวางสั้น
ผู้ใหญ่ก็
เอออยากกอด
ผู้ใหญ่เปลือกหา
เอาฟอสนั่งสนามฟอสนั่งเออเออเออฟาดไอ้ลูกนี้เรามันจะเอาเขารู้สึกแบบไหนมีค่าไหมเออเออเออเป็นแนวใดก็บอกกันน่ะพอเลี้ยงมาขึ้นในฟอนฟังกันน่ะบอกว่ามืออื่นคอยจองยังเกาะฮะ
พอหอมแก้มพอ
เออหอมแก้มหอมแก้มเขาเห็นยัง
ที่ห้องเขา
รู้จักเขาตีเออพอรู้จักพี่สี่ไหมเคยรู้จักพี่สี่มาก่อนไหม
เอามันไปให้นะเขาก็ว่าน้องคอยเลย
ว่าพอเคยรู้จักพี่สี่จากทางไหน
จากที่มาช่วยงานครั้งแรก
โอ้มาช่วยงานครั้งแรก
แต่ว่าที่รู้จักก็คือทางเฟซนะครับที่แบบ
โอ้ติดตามด้วยคนบล็อก
ตอนนั้นเห็นอยู่ในไลฟ์สดของพี่แพรวพราวแสงทอง
โอ้ครั้งแรก